สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับช่อง often channel อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่มีรถและยังผ่อนรถอยู่ แต่ว่าต้องการเงินมาเสริมสภาพคล่องนะครับ วันนี้เรามาแนะนำกับเงินไชโยนะครับสินเชื่อรถยนต์นะครับ รถผ่อนอยู่ก็กู้ได้นะครับ วงเงินอนุมัติสูงค่าผ่อนต่องวดต่ำนะครับ ที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับ ไม่ต้องผ่อน 2 เดือนแรกนะครับ เว้นค่างวดให้ 2 เดือนแรกนะครับ ไม่เช็คเครดิตนะครับ ไม่ต้องโอนเล่มนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันนะครับ สมัครได้ทุกอาชีพ ดอกเบี้ยลดต้นลดดอกนะครับ สินเชื่อถูกกฎหมายมีสาขากว่าพันสาขานะครับ ทั่วประเทศ บริษัทในเครือไทยพาณิชย์นะครับ ไม่บังคับซื้อประกันนะครับ แถมฟรีประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อนะครับ รับรถอายุสูงสุด 25 ปีนะครับ รับรถเก๋งกระบะรถบรรทุกและรถตู้ประเภทวงเงินสูงสุด 700,000 บาทนะครับ รถบรรทุกวงเงินสูงสุด 1 ล้านบาทนะครับ โดยยอดอนุมัติขึ้นอยู่กับยี่ห้อรุ่นรถนะครับ ปีที่ผลิตรถ ระยะเวลาในการผ่อนสินเชื่อทะเบียนรถเก๋งนะครับ กระบะรถตู้สูงสุด 60 เดือนนะครับ ผ่อนอยู่กู้เพิ่มได้นะครับ ไม่ต้องผ่อนเดือนแรกไม่ต้องผ่อน 2 เดือนแรกนะครับ เอกสารประกอบการสมัครนะครับ บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนรถตัวจริงนะครับ เอกสารประกอบการขนส่งทางบกเฉพาะรถบรรทุกนะครับ คุณสมบัติผู้สมัครนะครับ บุคคลธรรมดาสัญชาติไทยอายุ 20 ปีถึง 65 ปีนะครับ มีรายได้สุทธิเพียงพอต่อการจ่ายค่างวดนะครับ มีรถเก๋ง รถกระบะ รถตู้เป็นของตัวเองนะครับ อายุรถไม่เกิน 23 ปีนะครับ สิทธิพิเศษนะครับ พิเศษสุดนะครับ ได้สิทธิ์พักผ่อน 2 งวดนะครับ หรือไม่ต้องผ่อน 2 เดือนนะครับ ตั้งแต่วันทำสัญญาทันที และเริ่มชำระในงวดเดือนที่ 2 นะครับ ไม่บังคับซื้อประกันชีวิตแถมฟรีประกันชีวิตคุ้มครองวงเงินกู้นะครับ ให้กับลูกค้าทุกรายเพื่อไม่ให้เป็นภาระคนข้างหลัง เงื่อนไขเป็นไปตามบริษัทกำหนดนะครับ ทีนี้ช่องทางชำระเงินนะครับชำระได้ที่สาขาเงินไชโยทุกสาขาทั่วประเทศกว่าพันกว่าสาขานะครับชำระเงินสดผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสเช่นนะครับ 7-Eleven นะครับ Big C Lotus และ The Mall นะครับชำระผ่านช่องทางแอปพลิเคชันเงินไชโยนะครับชำระเงินผ่านช่องทาง QR Code หรือบาร์โค้ดผ่านทางโมบายแบงกิ้งได้ทุกธนาคารนะครับ เงินไชโยนะครับเป็นบริการสินเชื่อที่มีทะเบียนรถเป็นหลักประกันให้มีบริการโดยบริษัทโอโต้เอ็กซ์จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทภายใต้กลุ่ม SCB นะครับ ได้ดำเนินการก่อตั้งและเริ่มเปิดให้บริการลูกค้าในเดือนพฤษภาคมปี 2565 นะครับ เงินไชโยเชื่อมั่นว่าหากท่านผู้ชมนะครับ ในสังคมนี้มีโอกาสเข้าถึงบริการทางเงินที่เป็นธรรมและโปร่งใส จะมีส่วนสำคัญในการช่วยส่งเสริมและยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ด้วยเป้าหมายสู่การเป็นผู้นำธุรกิจสินเชื่อ ทะเบียนรถที่น่าเชื่อถือที่ชื่นชมได้นะครับ ที่สามารถสร้างคุณค่าให้กับลูกค้านะครับ และสังคมไทยอย่างยั่งยืนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับบริษัทไชโยนะครับ จึงให้ความสำคัญกับทุกเสียงความต้องการทางการเงินของลูกค้านะครับ มุ่งมั่นนำขีดความสามารถทางเทคโนโลยีมาใช้พัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการที่จริงใจเชื่อถือได้ไม่ซับซ้อนสะดวกรวดเร็วครับนะครับ ทันกับความต้องการและบริบททางสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในยุคปัจจุบันนะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ สามารถ ขอสินเชื่อทางออนไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ สำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับรถผ่อนอยู่ก็กู้ได้นะครับ ไม่ต้องผ่อน 2 เดือนแรกนะครับ มีเวลาเอาเงินไปหมุนต่อนะครับ เงินไชโยนะครับ สมัครออนไลน์ได้เลยนะครับ ลิงก์สมัครก็คืออยู่ใต้คลิปผมเลยนะครับ นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ